สวัสดีจ้าพบช่องติงตอง ชาแนล จ้า ก็เมืองต้นไม้ต้นนี้เมือง รอบๆข้างนี่เป็นปูนหมดเลยจ้ะพี่น้อง รอบข้างเป็นปูนหมดเลยนะ ถ้าเป็นคนก็จะเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยมเลยแหละเนาะ ก็เกิดขึ้นมาเนี่ยเลยดู ถ้าเป็นคนนี่คิดว่านักสู้สุดยอดเลยนะนี่เห็นบ่มีปูนรอบข้างหมดเลย แต่เขาสามารถขึ้นมาได้งอกงามได้ขนาดนี้ เมือง สวยงาม งามบ่ นี่ เมืองต้นพุ่มอย่างงามเลย เมืองไกลๆพุ่น โอ้ยมีหัดเศษผมผลติดเพิ่น ซ้ำไหน ความสวยงาม นี่ อยู่ในป่านี่นี่ไอ้ มันนั่นสิบวานี่นี่มีแต่คอนกรีตหมดเลยข้างๆนี่จ้ะ แต่สามารถเกิดแทรกขึ้นมาได้เนาะโอ้สุดยอด ถ้าเป็นคนก็ชื่อว่านักสู้มือแดงนี่ว่ายังเด้อพับริบบิ้น เมืองเมืองเมือง เมืองหลากเมืองหากเพิ่น มันเป็นศอกหินแบบนี้เนาะ เป็นศอกเป็นศอกหิน ศอกปูนศอกปูนรอยต่อปูนมันขึ้นมานี่ไหม นี่ สุดยอด เก่งเก่ง ถ้าเป็นคนนี่ว่าสุกนักสู้แท้ๆเลยล่ะนี่นี่ ของแท้เลยถ้าเป็นคนนี่ <laughs> อยู่ในขนาดนี้ของแท้เนี่ยแหละคือของแท้ มันของปลอมเลย ต้นไม้จริงๆนะคะ นี่ไม่ใช่ต้นปลอมนะคะ นี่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 ต้นปลอมๆเลยจ้ะไอ้โมแมนได้จ้ะเด้อ แต่บอกว่าต้นนี้ยัง โมแต่ว่าเป็นนักสู้อย่างดีเลยแหละ เป็นศอกหินมาทั้งหมดคือกันคุณ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้าชมหน้าบานซื้อเห็นของไอ้เห็นเขาแทรกขึ้นมาเนาะก็เลย เกิดมาชม คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าเด้อ